อีตัวซวยตัวซวยตัวซวย
พอแล้ว แพรวมันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
คุณหญิง
พี่
วันนี้ฉันขอได้ไหม ฉันยอมคุณหญิงมามากพอแล้ว วันนี้ขอสักวันเถอะนะ อีตัวซวย สนิทจากอะไรในบ้าน ตั้งแต่มีมึงมาอยู่บ้านกูเห็นไหม คนที่ผายเกิดขึ้น เจ้าบ่าวตายสองคน เชื้อพระวงศ์ยังไม่เว้นเลย อีแพรว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงจะหมดโอกาส สร้างความ ชั่วให้กูได้เห็นอีกแล้ว กูจะฆ่ามึงด้วยมือกูเอง
พอได้แล้ว
อีเร็ว
พอแล้ว
พลพิษ
พอได้แล้ว
มึงมาฆ่าทำไมวะ
วรพิษเป็นไร มันจะอะไรกันนักหนาบ้านหลังเนี้ย
มึงบ้าหรือเปล่า
มีแต่ความวุ่นวาย เอาสิคะ ถ้าหากว่าวันนี้ มันไม่มีใครหน้าไหน ที่จะปกป้องแพรวพันธุ์มันได้ อีวรพิษคนนี้แหละ จะเป็นคนปกป้องมันเองค่ะ
โอ้โห นี่ผีเข้าสิงมึงหรือไงวรพิษ ตั้งแต่มันเหยียบที่นี่มึงก็ไม่เคยชอบมัน
คุณพี่
ไม่เคยใยดีมันเลย วันนี้เป็นอะไร มึงบ้าหรือเปล่า
คุณลุงฟังนะคะ ถ้าหากว่าคุณป้าอยากรู้ ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์ คุณลุงอยากรู้ ว่าใครคือฆาตกร ที่ฆ่าเจ้าบ่าวสองคนนั้นตายในงาน
พี่พูดอะไรอ่ะ
ไอ้คนที่ทำเรื่องชั่วๆเร็วๆทั้งหมด
คุณลุงเหรออย่านะ
ใคร ใครลูก ไอ้พี่เล็กไงได้ยินไหม
อะไรนะ
อีพิษ
ไม่ต้องยอมแล้ว
ไป ชั่วไป ไป ผู้หญิง อีพิษ อีปากพ่ออีปากหมา มึงกล่าวหาลูกกูได้ยังไง ลูกกูตะเล็กเป็นขุนนางในเมืองหลวง ลูกกูไม่สร้างความชั่วแบบนี้ แล้วไม่เอาตัวไปเกลือกลัวกับอีหญิงฉันตับแบบนี้หรอก มึงถอดมาพูดเลย
ไอ้พี่เล็กเนี่ย มึงก็แค่คนไม่มีความรับผิดชอบ
อีพิษ
สร้างเรื่องเน่าๆเหม็นๆในบ้านมันเคยรับผิดชอบได้บ้างไหม
อีพิษไม่
เอาสิไปเอาเรื่องมันเลย พอแล้ว ไม่ได้
พอแล้วพี่
คุณหญิง พอใจหรือยังอะ เห็นไหม มันเป็นตัวซัวจริงๆอีเพล เมียกูไม่น่าเอามาเลี้ยงที่นี่เลย เสนียดจัดไรในบ้าน กูอยากรู้นะ กูอยากรู้จริงๆนอกจากคนในบ้านหลังนี้ นอกจากกูแล้วเนี่ย ถ้ากูไม่รับมึงมาเลี้ยง แล้วใครวะ เขาจะมารับคนอย่างมึง
ผมรับเองครับคุณพ่อ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่พูดอะไรอ่ะ
พ่อใหญ่
พูดอะไร
พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงลูก
หมายความว่า ผมจะแต่งงานกับแพรวครับ
ตาใหญ่
พ่อใหญ่ เรื่องแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะลูก พ่อใหญ่ก็รู้ ว่าชีวิตของแพรวพันธุ์มันต้องเจออะไรมาบ้าง ลูกมั่นใจแล้วใช่ไหมลูก
เพราะผมรู้ทุกอย่าง ผมเลยจะแต่งงานกับแพรว ผมมั่นใจแล้วครับคุณแม่
ถ้าผู้ใหญ่มั่นใจ ว่าจะดูแลชีวิตของแพรวพันธุ์ได้ แม่จะเชื่อใจลูก แม่ จะเป็นแม่งานให้เองนะลูก
คุณหญิง
ครับ
จะบ้าหรือไง จะให้ลูกไปเสี่ยงตายกับผู้หญิงแบบนี้ ไม่เห็นหรือไง ใครแต่งก็ตายอ่ะ
คุณพี่ ลูกโตพอแล้ว เราเลี้ยงลูกได้แต่ตัว หัวใจเราบังคับลูกไม่ได้ ยอมรับการตัดสินใจของลูกหน่อยสิคะ
คุณหญิงต้องการแบบนี้ใช่ไหม ได้ หน้าใหญ่ จัดนู่นจัดนี่จัดแจงทุกอย่างได้ เวลาเกิดเรื่องก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ ได้อยากจัดจัดไป มึงฟังกูนี่แพรวพันธุ์ ถ้าวันงานแต่งมึงกับตาใหญ่ ลูกกูเป็นอะไรขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ กูเนี่ยแหละพญาศรีแสนณรงค์จะฆ่ามึงด้วยมือกูเอง
คุณพี่ คุยกับน้องก่อนนะลูก คุณพี่ ฟังให้